พูดอะไรวะ พูดใหม่ซิไม่ได้ยิน
เจ้าพี่ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
เรื่องอย่างอะไร
พระเจ้าหลวงชัยสิทธิ์สั่งให้เจ้าพี่ขวัญเมืองไปตัดหัวลำพึงแล้วเพคะ
ฮะไอ้เมืองมึงอย่าทำแบบนั้นเลยเมือง
เจ้าพี่
ไอ้เมือง
รอผมฉันด้วย
พี่หมานนะพี่หมานดูสิเนี่ย
มันจะว่าเราไหมเนี่ย
กับฉันแบบนี้ได้ยังไง
วันนั้นก็ว่ามันไปซะเยอะเลย
อืมคอยดูนะทำกับฉันแบบนี้ ฉันจะแช่งขอให้พี่อกหักรักคนไปตลอดชีวิตเลยคอยดู
เออบ้านนี้ใครรู้ตัวว่าสวยออกมาเปิดประตูหน่อยแล้วอ่ะฮะสมอนสมอนจ๋าพี่มาหาสมอนแล้วนะ
เสียงใคร
เสียงพี่หมาเอง
ไม่มีเสียงพูด
สมอน
มาทำไม
คือพี่ตั้งใจอ่ะ จะมาง้อเจ้าวันเนี้ย
อะไรนะ
มาง้อ
มาง้อทำไม ฉันไม่อยากเห็นหน้าพี่ไปให้พ้นเลย
ก็ วันนั้นพี่ก็ว่าเองไปซะเยอะเลยเนาะ
อ๋อเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันเหรอ
เพิ่งรู้
ความรู้สึกช้าจริงๆเลยนะ
เพิ่งรู้ว่าใครดี สมอนดีกว่าลำพึงเยอะแยะ
พูดจริงป่ะ
วันนี้ วันนี้วันเกิดเจ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่
พี่เอาของขวัญมาให้ด้วย
อะไรมีอะไร
แต่มันเป็นของหายากนะ
ไหนมาดูซิ
เก็บไว้ให้ดีนะ
ฉันขอคิดก่อนนะ
อืม
ว่าดูแล้วจะรับหรือเปล่า ไม่ถูกใจเอากลับคืนไปด้วย
ต้องรับสิจ๊ะ
ไหนพี่หมาน
ก็มันหาย
ไหนพี่ หาไม่เห็นพี่ไม่เห็นมีเลย
หาไม่เจอเหรอ
หาไม่เจอจ้ะ
ก็
ไหนเนี่ยอะไรของพี่เนี่ย
ก็มันเป็นของหายาก จะเจอได้ไงล่ะ
โถ่
พี่ล้อเล่น
มุกห้าบาทสิบบาทยังจะเล่นอีกเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาง้อเธออะสมอน
จะกลับมาง้อฉันทำไม ใช่สิลำพึงเขาไม่รัก ถูกหักออกมาสิท่า ถึงกลับมาง้ออีบอนคนเนี้ย
แต่เมื่อวานเนี้ยพี่เจอที่เมืองอะรู้ไหมเขาพูดอะไรกับพี่
พูดอะไรกับพี่
พี่ขอเธอแต่งงาน เขาก็ยกให้พี่แล้วอะ
อะไรแล้วเฮ้ยเมืองนะพี่เมือง
จริงๆ เขายกให้พี่แล้ว
นี่โมโหแล้ว แล้วเนี่ย
โมโหเสียงแค่นี้เหรอ
อย่ามาขำฉันนะพี่หมา
นะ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 
พี่เมืองนะพี่เมือง
แต่งงานกับพี่นะ
ไม่ใช่ตัวฉัน นึกว่าจะยกฉันให้ใครก็ยกได้ ฉันไม่ใช่ผักใช่ปลานะใช่ไหม
แต่งงานกับพี่เถอะ
ก็บอกว่าไม่ไง
ไม่แต่งกับพี่เหรอ
ไม่ปฏิเสธจ้ะ เสียงมีอยู่แค่นี้จะให้เล่นตัวอะไรนักหนา
พี่ขอตอกย้ำคำสัญญา
ฉันต้องมองพี่น่ารักใช่ไหมเนี่ย รออีกแล้วเหรอ
จะหาเงินมั่งแต่งหมอน
อย่าออกเลย เป็นชายกะล่อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องฉีดยาเนาะ
ร้องแทนหน่อยได้ไหม
รักแท้แน่นอนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ เออร้องของคนอื่นตัวเองลืม
คนรักไม่มานก็มีแต่สมอน
ที่อยากไปนอนบ้านไหน
พี่หาเงินแต่งงาน กับตาหวานยังไง
มาจับ
ทำไมอะ
แหมทำตากระลิ้มกระเหลียอย่าไปตั้งกับใครพี่คะจะกล้าวผมมวยให้สวย มากมากๆ
รอรับขันหมากพี่มา ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่บ่มเสียงให้
ฉันจะรอนะพี่หมาน
จ้า
สัญญาแล้วนะ ว่าจะไม่ทำให้ฉันช้ำใจอีกรับปากนะ
พี่ให้สัญญา
เดี๋ยวจะแต่งตัวสวยๆเลยพี่
เจ็ดวันนะ
ต้องไปตัดไฟไหมเนี่ย
เดี๋ยวใส่ชุดสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็เห็นเองอะนะสวยที่สุดแน่นอน
รอให้พี่นะ